ไปหัวหินตะกี้ ไม่ทราบหมายเลข ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีขั้นต่อไป ขบวนรถที่จะวิ่งผ่านนะครับเป็นขบวนรถ 985 อ่านต้อมครับ เครื่องแฮทโอ้โห เยี่ยมเลยครับ สวยงาม ก็รับสินค้าที่ หัวหินก่อนนะครับ ไปจอดหัวหินรับสินค้า หัวหินประจวบคีรีขันธ์ ครับซ่อมอีกแล้วครับ เครื่องแคท ตัวเลขไม่ชัด ยอด
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 251 ออกจากสถานีหัวหินไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีหนองแกป้ายหยุดรถสวนสนปฏิพัฒน์เขาเต่าวังพงเป็นสถานีต่อไปครับ